สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรวิถีไทบ้านนะครับ
น้ำผึ้งมันล้างบ่ออกเด้อลูกแม่
มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งการตากปลาทูนะครับเนาะ ตากให้มันสะเด็ดน้ำนะครับ เพื่อเฮาสิเอาไปขายมื้ออื่นเช้านะครับผม หลังจากต้มขึ้นมาจากหม้อใหม่ๆ นะครับ เฮาก็ได้มาเฮ็ดห่านปูนะครับ ให้มันสะเด็ดน้ำนะพี่น้อง อ่ะ ผมจะพามาเบิ่งมุมสูง โอ้ย แม่ข่อย น้องข่อยพุ้นน่ะพี่น้อง ธุรกิจครอบครัวครับ อันนั้นเป็นหม้อต้มครับพี่น้อง หม้อต้มนี่กำลังต้มอยู่นะครับเนาะ เฮาสิใช้เป็นแก๊สนะครับ เฮาบ่ได้ใช้ฟืนนะครับ เป็นห่านตะแคนะครับ ก็คือห่านขายของนั่นล่ะที่เอามาตากนะครับพี่น้อง อันคือนอกน้ำอยู่ครับ นอกน้ำ คือต้มออกมาเสร็จใหม่ๆ แล้วเฮาก็สิเอามานอกนะครับผม โอ้ งาม มื้อนี้ปลาทูงาม งามเนาะแม่เนาะ อันนี้ปลาทูน้อยครับพี่น้อง อันนี้ปลาทูน้อยครับ
สามเข่ง 50
สามเข่ง 50 หกเข่ง 100 ขายเข่ง ซื้อเข่งละ 3 บาทครับ <laughs> เข่งเปล่าเลยพี่น้อง เข่งละ 3 บาทเนี่ย
2 บาท 50
3 บาท
แม่ไปซื้อ 2 บาท 50
ตอนนี้เราขึ้นแล้ว เราหาไม้ไผ่ยากตอนเนี้ย
บ่ มื้อนั้นเราให้แม่ 2 บาท 50 ห่วย อันนี้ปากคอมันสิหัก มันกลัวว่าจะอ้าปากคักหลายปาก
เอาสูตรแม่กองเนาะ หน้างอคอหักปากอ้าเนาะ ของแท้บ่ล่ะ
ไปเอา
มื้อนี้เฮ็ดอยู่ประมาณ 25 โลครับพี่น้อง ไปขายมื้ออื่นเช้าครับ ขายตลาดเช้ายามมื้อเช้า เป็นตลาดเทศบาลอำเภอบรบือนะครับ หน้าที่ว่าการนะครับผม ผู้ใดอยากกินปลาทูแซ่บก็ไปซื้อไปอุดหนุนนำกันนะครับ ร้านก็ชื่อว่า ร้านลุงทิวานะครับ ปลาทูนึ่งอีสานนะครับ รับประกันความอร่อย กินแล้วติดใจ กินแล้วมีพลังสู้งานต่อได้เลย <laughs> โอ้ คุณพี่น้องครับ เพิ่นเลี้ยงใส่ เพิ่นสิเอาสาต้มนะพี่น้อง อันนี้เป็นเตี้ยวสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ได้เวลาติน่ะ นาฬิกาปลุกติ โอ้ย จะปลุกอย่างยามนี่ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม ฝากติดตามไปเด้อครับ ถ้าชื่อช่องก็นำโดยบ่าวสารคามนะครับ ช่องเกษตรวิถีไทบ้านครับผม สวัสดีครับ